อ้าว
อ่ะ
ไปราศีกรกฎนะฮะ
ราศีกรกฎ
นี่สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเราดูไปแล้วครึ่งทางแล้ว
ราศีกรกฎ
นะครับ นะฮะ
ราศีกรกฎก็
จัดดาวก่อนจัดดาวก่อน
ยัง อะไรยังมี ยังเปิดบ้านมายังมีเสาเล็ง นะครับยังมีพระเสาร์ที่เล็งอยู่
ครับ
ก็อย่างที่บอกให้ฟังว่าคนเกิดราศีกรกฎเนี่ย
ฮะ
เราพูดกันเราเว้ากันตรงๆซื่อๆเนาะ
2 ปีครึ่งเนี่ย
เราเว้ากันซื่อๆตรงๆกันเนาะนะ
อ่า ฮะ
ตั้งแต่23มกราปี63เนี่ย
ครับ
ถ้านับไปยังไม่ถึง2 ปีครึ่ง
อ่า
คือเมื่อไหร่ก็คือวันที่20 เมษายนปี65
ครับ
เราเว้ากันซื่อๆเนาะ
<laughs>
ตายยังคิดอ่ะ
นะ
ยังก็ไม่รอด
ครับ
นะครับยังไงก็ยังไม่มีทางดีขึ้นได้ชีวิต
อย่าเพิ่งคิดเรื่องรอด
อย่าไปคิดเรื่องความรวยความอะไร
ความรวยอย่าเพิ่งคิดคิดเรื่องหาทางรอดเอาไว้ได้ก่อน
แค่นั้นก่อน
นะฮะ
ให้รู้ว่าอย่างนี้ก่อน
ครับ
นะเปิดมายังไงก็ยังเจอเสาอยู่
ฮะ
เปิดมาเดือนนี้ แม้จะมีเสาก็ยังมีดาวพุธมากั้นอยู่
ยังโชคดีขึ้น
ยังมีของมากั้นอยู่นะอยู่
ดังนั้นไม่ต้องคุยเรื่องดี อย่าไปคุยเรื่องดีแต่ปีนี้แต่สำหรับมกรานี้ดีขึ้นหน่อย
ดีแค่ก็ดีขึ้นหน่อยมีการชนมา
ดีขึ้นหน่อย
มีการชนขึ้นมาอะไรขึ้นมามันก็ไม่โดนเสากระแทกโดยตรง
ครับ
จะพูดจะคุยจะติดต่อก็ยังมีคนมา
ก็มีในหน้าในประกันมาขวางให้อ่ะ
มีได้นะใช้คำพูดดีๆ
เนาะครับ
ใช้คำพูดนี้ถูกต้องมีนายหน้ามีประกันอะ
ครับ
คอยมา มาเจรจาพาทีด้วยอะไรด้วย
ไม่ทำให้ ไม่รับผลกระทบทางตรง
เพราะฉะนั้นจะพูดจะคุย
นะครับ ครับ
จะติดต่อก็ยังดีขึ้นอะไรขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้
ครับ
เจ้าชะตานี่ต้องรีบกระทำการ นะฮะ
ก่อนวันที่14
ก่อนวันที่
ครับ
14ถ้าเลยวันที่15ไปแล้วดาวพุธตัวนี้จะพัก การพูดการคุยก็จะ ไม่ง่ายนะครับจะยากขึ้นอะไรขึ้น
คนที่ผู้ช่วยอาจจะช่วยตัวเองไม่รอด
ส่วนดาวการเงินก็ยังเป็นอริอยู่
ครับแน่
อยู่จันดับด้วย มีปัญหาทางการเงิน
ครับ
นะครับไอ้นี้ การเงินก็ยังมีปัญหาอยู่
ครับ
ยังเป็นอุปสรรคอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ
จนถึงวันที่14
โดยเฉพาะการเงินโดยเฉพาะที่สองที่เสียหายหนัก
ครับ
นะครับมีจันดับด้วยเสียหายหนักวันที่สอง
เสียหายหนักนะอย่าได้ เดินหลงทางผิดในวันที่2นะครับจะเสียเงินเยอะ
ดาวการเงินเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นหลังจาก13 14ไปแล้ว นะครับหลังจากที่14
นี่
มกราเวลา 15.52 ไปแล้วดาวการเงินยกเข้านี่
ครับ
มันก็ยังดีกว่าตอนนี้เพราะอะไร
ไปให้แสงกับหุ้นส่วนนะอย่างน้อยก็ไปให้แสงหุ้นส่วนได้
มัน ได้คู่ธาตุไฟคู่ติดต่อ
ครูวิชาการ
นี่ใช่ไหมคู่ทรโคงจะพูดจะคุยมีเครดิตนี่จะคุยมีเครดิต
นะฮะ
นะฮะดีขึ้น
ก็พอดีไงอาจารย์พอดาวพุธพักปุ๊บนะ
นะ
อาทิตย์มาเสริมแทนนะครับ
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่องการเงินดีขึ้นนะใช้คำว่าดีขึ้น
ครับ การเงินก็ดีขึ้นแล้ว
ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงาน
เป็นยังไงครับอาจารย์การงานดาวอังคาร
มีงานเยอะ งานมีให้ลาภเยอะนะ มีงานให้ลาภเยอะอะไรเยอะแล้วเดินเร็วเดินเร็วด้วยการงานเสิร์ช
งานใหม่ๆนะ
เพราะฉะนั้นนี่เจ้าชะตานี่
ครับ
จะต้องเผด็จศึกเรื่องเกี่ยวกับการงานให้ได้ก่อนวันที่เท่าไหร่
ก่อนวันที่16ก่อนวันที่15
ก่อนวันที่16ก็ถูกแล้วให้เสร็จวันที่ 15 วัน
ให้เสร็จวันที่15 ไง 16ย้ายแล้ว
ที่16นี่ย้าย
แต่ย้ายก็ไม่ได้เสีย
17.42 น.
โอ้โห
ย้ายเพราะเวลาย้ายแล้วไปอยู่อริจะไปดีได้ไงล่ะ
เสียหายเลยย้ายเป็นอริเลยไม่ดีเลยแล้วไปอยู่เรือนดับอีก
จะไปดี อ่ะ แล้วนี่
พูดไม่ถูก
คุณอยู่ตรงนี้นะ
ยัง
มันไม่คุณอยู่ตรงนี้นะ
หนังแม่งคนละม้วนจริงๆนะ
เอาคนละม้วนสิ นี่คุณดูดิอยู่ตรงนี้มันเล็งราหูนะมันคู่ท่านนะ
คู่ธาตุให้ลาภต่างหาก
นี่ไม่อยู่ตรงนี้มันจะไปดีได้ยังไงอ่ะเจ๊งอย่างเดียว
นะ โอ้โห
เนี่ยเพราะฉะนั้นดาวการงานเนี่ย
แหม พูดสักคนราศี กรกฎยิ้มไปสักพักหนึ่งแล้ว พอบอกแบบนี้ปุ๊บแล้วจะดีได้ไงโอ้แม่งถอยหลังกลับไปเอ้าแต่ไม่เป็นไรคนราศีกรกฎนะครับไอ้นายคนราศีกรกฎอย่างน้อยดีถึง15
ก็ยังตอนนี้ยังดีอยู่ เลย2 อาทิตย์
ดีถึง 15ตั้ง2 อาทิตย์อาจารย์เคยบอกดีแค่5 วันผมก็เอาแล้ว
เอาแล้วก็ห้าวก็เอาแล้วเพราะมันไปสำเร็จตอนนั้นไง
ใช่ไหมดีแค่5 วันก็เอาแล้วนี่ดีตั้ง15 วันนะ
แต่จริงๆแล้วดาวเนี่ยมันจะ
ครับ ครับ
การเรียงตัวของดวงดาวเนี่ยมันจะพอดีของมันทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอย่างกรณียกตัวอย่างวันนี้
ครับ
วันที่14อัดดาวการเงินเข้านี้
ครับ
วันที่15บางทีดีแค่วันเดียวอ่ะไอ้ว่าดีวันที่14ดีวันเดียวก็จบแล้วนี่นะนี่นะ
ใช่ไหม ขอแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ
นะ
นะจริงๆนะอาจารย์
ใช่วันที่
วันที่14 นะ
14ได้เงิน
คนราศีกรกฎได้เงินเลยนะ
ที่4
นะ โอ้นี่นะครับก็ สำหรับคนราศีกรกฎนี่ครบหรือยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วนะครับนะฮะ ก็เรื่องคู่อะไรก็บอกไปหมดแล้วนะครับนะฮะเรื่องคู่